คุณอนุรักษ์บุญสน
ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติดิฉันนางอนุรักษ์บุญสนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภาขออนุญาตกราบเรียนหารือท่านประธานผ่านไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งดิฉันมีเรื่องที่จะหารือ ท่านประธานสามเรื่องดังนี้ค่ะ เรื่องที่หนึ่งดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนจากหลวงปู่วรกิจเคนธรรมโกศลเจ้าคณะอำเภอส่องดาวสายธรรมยุทธ์เรื่องถนนสายบ้านโพนสว่างปทุมวาปีผ่านศูนย์ศิลปาชีพพิเศษบ้านทรายทองขึ้นวัดดอยพิพิธภัณฑ์พระอาจารย์วันอุตโมเกจิอริยสงฆ์ เดือดร้อนมากถนนแปดแสนหลุมพระอาจารย์บอกว่าอย่างนั้นนะคะระยะทางเจ็ดกิโลเมตรขอให้ผู้มีอำนาจสั่งการสั่งการอย่างเร่งด่วนค่ะถนนสายนี้ถ้าเปรียบเทียบกับตอนที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จศูนย์ศิลปาชีพตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้น ไม่เป็นอย่างนี้เลยนะคะเรื่องที่สองค่ะได้รับเรื่องได้ได้รับหนังสือร้องเรียนจากนายประเสริฐพุทธธรรมและคนในหมู่บ้านโพนสว่างตำบลโพนสูงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครค่ะซึ่งจะขอยื่นหนังสือกับท่านประธานต่อไปถึงเรื่องความเดือดร้อนของถนนสายนี้ค่ะ ห้าพันสองร้อยแปดสิบ เมตรค่ะ จากบ้านโพนสว่างตำบลโพนสูงเชื่อมบ้านยางคำตำบลคำสะอาดอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ถนนสายนี้ยังเป็นลูกลังค่ะชาวบ้านที่ประชุมกันแล้วแล้วก็มีลายเซ็นของชาวบ้านทั้งหมดนะคะ บอกว่าขอถนนสายนี้เป็นถนนคอนกรีตหรือว่าถนนลาดยางก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะเรื่องที่สามค่ะดิฉันขอทวงถามจากที่ดิฉันหารือเมื่อ หนึ่งปีที่แล้วนะคะเรื่องเงินทุนให้กู้ยืมเพื่อส่งเสริมอาชีพเลี้ยงสุกรค่ะของประธานกลุ่มแม่บ้านนางมณีจันทร์ศรีคัดเขาบ้านเหล่าสมบูรณ์
ครับ ครับ ครับหมดเวลาแล้วครับ
ตำบลดงหม้อทองใต้อำเภอบ้านม่วงค่ะท่านประธานคะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ต่อไปท่านสุรเดช